โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับคลิปแรกสามคู่จัดไปจากสามลีกนะครับไปเริ่มกันที่เวลา ห้าโมงครึ่งช่วงเย็นเลยครับอตาลันตาจะเปิดบ้านเจอกับยูเวนตุสครับการแย่งพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกในเซเรียอาครับอตาลันตาห้าสิบแปดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะสเปเซียมา สามสอง ครับตัวหลักมาเช่นเดรูนมาริโอปาซาลิดแนวรุกลุยส์มูเรียลดูวันซาปาต้าเหมือนเดิมนะครับเจอกับยูเวนตุสหกสิบสามแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเลเช่มา สองหนึ่ง คืนวันนี้เรนโดปาเรเดสติดโทษแบนลงไม่ได้นะครับแต่ว่าป็อกบาเนี่ยนัดที่แล้วลงตัวสำรองมาแล้วนะครับก็มีโอกาสลงตัวจริงเหมือนกันที่เหลือมีฟิลิปคอสติดเฟเดริโกเคียซาดูซานบาลาวิดอังเคลดิมาเรียนะครับเกมแรกเสมอ สามสาม ที่บ้านของยูเว่ครับคู่นี้ก่อนเกมอตาลันตาเป็นต่อเล็กน้อยกับการเล่นในบ้านนะครับอย่างที่บอกไปแย่งพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกสนุกมากนะครับอตาลันตากลับมาคืนฟอร์มชนะสามเกมติดส่วนยูเว่ก็กลับมาชนะในเกมที่แล้วนะครับผมดูแล้วเนี่ยพอฟัดพอเหวี่ยงครับเกมแบบนี้ซื้อใจยูเวนตุสทีมเยือนดีกว่าครับมองว่ามีโอกาสสูงจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยเชียร์ยูเว่นะครับคู่ต่อมาไปที่เวลา สี่ทุ่มครับลีกเอิงฝรั่งเศสโอลิมปิกลียงอันดับเจ็ดจะเปิดบ้านเจอกับมงต์เปลเย่อันดับสิบสองครับลียงห้าสิบสามแต้มเกมล่าสุดบุกชนะสตราบูกมา สองหนึ่ง นะครับโกลงแตงโตริโซเอลิเกเตียโกเมนเดสครับกองหน้าเป็นตัวเก๋าอเล็กซองเดลากาซัตนะครับเจอกับมงต์เปลเย่สี่สิบสามแต้มเกมล่าสุดบุกถล่มโมนาโก สี่ต่อศูนย์ นะครับอาโนนอดินวาบีคาสลีครับกองหน้าเป็นเอลวาฮีนะครับเกมแรกเจอกันลียงบุกชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมลียงเป็นต่อแน่ครับสถานการณ์ของลียงนะครับเอาง่ายๆยังมีลุ้นคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วก็ฟอร์มช่วงหลังชนะสี่จากห้าเกมส่วนมงต์เปลเย่พอชนะมาสองนัดติดนี่สถานการณ์ลอยตัวเลยครับไม่ต้องหนีตกชั้นแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจว่าน่าจะซื้อความมุ่งมั่นลียงนะครับ head to head เจอกันลียงก็มักจะทำได้ดีกว่าวัดใจโอลิมปิกลียงในบ้านน่าจะเดินหน้าต่อเนื่องเก็บชัยชนะนะครับด้วยการเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูครับปิดท้ายที่เวลาสี่ทุ่มครึ่งไปที่บุนเดสลีกาเยอรมนีครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์รองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับโวล์ฟบวกดอร์ทมุนด์หกสิบเอ็ดแต้มเกมล่าสุดบุกเสมอโบคุมมา หนึ่งหนึ่ง นะครับเอดินเตอร์ซิกมีผู้เล่นอย่างจูดเบลลิงแฮมยูเรียนบันดอนเยอร์มาเล่นมาโก้ร้อยนะครับเซบาสเตียนอัลแลครับยืนหน้าเป้าเจอกับโวล์ฟบวกสี่สิบหกแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มไมล์ สามศูนย์ นะครับแม็กซิมิเลียนอาร์โนคู่หน้าเป็นแพทริกวิมเมอร์กับโยนัสวินนะครับเกมแรกเป็นโวล์ฟบวกเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ ครับคู่นี้ก่อนเกมดอร์ทมุนด์เป็นต่อแน่ครับสถานการณ์ล่าสุดดอร์ทมุนด์ลุ้นแชมป์เต็มตัวอยู่แล้วนะครับส่วนโวล์ฟบวกหลังจากชนะมาสองเกมติดก็มีลุ้นในพื้นที่ยูโรปาลีกนะครับอย่างไรก็ตามเมื่อไปพลิกสถิติดูครับโวล์ฟบวกบุกแพ้ดอร์ทมุนด์สี่ฤดูกาลติดแถมฟอร์มช่วงนี้ดอร์ทมุนด์ในบ้านไว้ใจได้จริงๆนะครับชนะมาเก้าเกมติดในบ้านในบุนเดสลีกาครับดังนั้นเกมแบบนี้ซื้อใจดอร์ทมุนด์นะครับเกมนี้ยังไงต้องเอาครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับสรุปสามทีมในคลิปแรกชอบไปที่ยูเวนตุสโอลิมปิกลียงและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับและเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย